ไปจะเป็นพิธีมอบเกียรติบัตรและเหรียญรางวัลแก่นักกรีฑาที่ชนะในการแข่งขันรายการที่ 235 รายการวิ่ง 800 เมตร รุ่นอายุ 18 ปีชาย คณะกรรมการจัดการแข่งขัน ขอเรียนเชิญ นางนารีหลายกิจพาณิชย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองแพร่ ให้เกียรติมอบเกียรติบัตรและเหรียญรางวัลให้แก่นักกรีฑาที่ชนะในการแข่งขันขอเรียนเชิญค่ะ
Ladies and gentlemen, the victory ceremony will now take place. The medals will be presented by Ms. Nari Laikitpanit, the director of Muang Phrae School.
แข่งขันเหรียญทองแดงได้แก่โรงเรียนพิริยาลัย
The bronze medal
และเหรียญทองได้แก่โรงเรียนสูงเนินอุปถัมภ์สถิติ 2.11 เมตร นางนารีหลายกิจพาณิชย์ผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองแพร่เป็นการส่งให้เกียรติมอบเกียรติบัตรและเหรียญรางวัลแก่นักกีฬาค่ะ เก่งมากนะคะ